ตรงนี้สูงหรือเปล่าพี่
เอ่อเรื่องของดนตรีลพบุรีที่
กวาง
ได้ เจอกันมาในภาคเช้านั้นเป็นสถานศึกษา
พี่กวาง ไอ้ตรงนี้มันสูงใช่ป่ะ
นะครับ เป็นการศึกษาในระบบ อันนี้จะเป็นเรื่องของ ดนตรีชาวบ้านนะครับ ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่ว่า ลพบุรีนั้นเป็นถิ่นดังของปี่พาทย์นะครับ ถิ่นหนึ่งในภาคกลางเลยทีเดียว แล้วก็ทุกๆปีก็จะมีงานประชันดนตรีที่ วัดป่าธรรมโสพลนะครับ อยู่หลัง ศาลพระการปางสามยอดสถานีรถไฟนะครับ แล้วก็จะมีการออกอากาศวิทยุกระจายเสียงไป ตลอดเวลาที่เขาประชัน คลื่นที่รับฟังนี้ก็ฟังได้ทั้ง ในอ่างทองใน นครสวรรค์ใน ย่าน จังหวัดใกล้ๆนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นลพบุรีก็มีความหมายมากในการเป็นชุมทางปี่พาทย์
กลัวหล่นว่ะ
วันนี้จะใช้เวลาย่นย่อนะครับ แทนที่จะไปฟังปี่พาทย์ดึกๆ มาฟังปี่พาทย์ตอนบ่ายๆนะฮะ แล้วก็จะย่นย่อการบรรเลงให้ฟังโดยที่เราได้รับความอนุเคราะห์การจัดวงนะครับ จาก วงดนตรี ของ ทายาทคุณครูไพบูลย์บุญเพิ่มนะครับ ซึ่งคุณครูก็ได้มีชื่อเสียงมากในเรื่องของ
โอเคเป่าทุกคนเลย
การพัฒนาแวดวงปี่พาทย์ดนตรีที่นี่นะครับ ร่วมไปกับครูอีกหลายๆท่าน ผู้ที่ นั่งหน้าระนาดนั้นนะครับ อยากจะแนะนำให้เรารู้จักกันนะครับ ชื่อว่าครูเจี๊ยบนะครับ พันจ่าเอกอมรรัตน์จันแก้วครับ ครูเจี๊ยบนั้นเป็น ทายาทของครู สุบินจันแก้วนะครับ จากจังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็ครูสุบินนั้นเป็นลูกศิษย์คุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลง ท่านถึงแก่กรรมไปเมื่อปีที่ผ่านมา แล้วก็ในเรื่องของมรดกความรู้ครูสุบินก็ถ่ายทอดมาที่ครูเจี๊ยบนะครับ ครูเจี๊ยบนั้นก็เคยรับราชการอยู่ที่ดุริยางค์ทหารเรือ แล้วก็ท่านลาออกมาใช้ชีวิตอยู่ที่เขตจังหวัดละแวก ที่ไหนบ้างครับ ที่ลพบุรี ที่สิงห์บุรีนะครับ แล้วก็กรุงเทพนะครับ เขายังมีกิจการปี่พาทย์แล้วก็ สอนดนตรีอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ ต่อจากครูสุบินนะครับ ผู้บรรเลงปี่ในนะครับ ขอแนะนำนายไกรสอนเจริญสุขครับ นามสกุลเจริญสุขเริ่มฮือฮากันใหญ่นะครับ อย่าตกใจเพราะว่าครูใหญ่ของที่นี่นามสกุลเจริญสุข เราอาจจะได้พบกับลูกชายคนโตที่แท้จริงนะครับ ซึ่งมานะฮะระนาดทุ้มครับ ระนาดทุ้มนามสกุลคุ้นมาก เพราะว่าสักครู่นี้เราไปเจอกับ เจ้าพ่อนะครับ ตอนนี้เป็นเจ้าลูกนะครับ คุณบรรทมร่มโพทองครับ อาจารย์ตรงตอนนี้ทำงานที่ไหนครับ อยู่ที่บ้านนะครับทำปี่พาทย์อยู่ที่บ้าน คล้องวงใหญ่ครับคุณไพรัตน์บุญเกิดครับ นามสกุลบุญเกิดก็เป็นปี่พาทย์โด่งดังเช่นกัน เป็นอะไรกับอาจารย์บุญสืบไหมครับ ลูกพี่ลูกน้องนะครับ เราคราวที่แล้วไปอยุธยากันมาแล้วก็ ครูของครูอ้นนะครับชื่ออาจารย์บุญสืบบุญเกิดนะฮะ คล้องวงเล็กนะครับก็เป็นโต้โผในอนาคตเพราะว่าวันนี้ทำหน้าที่โต้โผ จำลองกันไปก่อนนะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครแต่ว่าเป็นลูกหลานลพบุรีจบจากพิบูลวิทยาลัยแล้วไปเรียนที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในโครงการนักดนตรีช้างเผือก เป็นโครงการพิเศษซึ่งไม่ต้องสอบเอนทรานซ์ใช้ความสามารถประสบการณ์ทางดนตรีและไม้ระนาดไม้ฆ้องนะครับไปนั่งบรรเลงเป็นที่ประทับใจก็สามารถผ่านการศึกษาแล้วก็เขาไปสร้างชื่อเสียงมากกับการเป็นมือระนาดในวงปี่พาทย์ ของคุณชยุทธโตสง่านะครับวันนี้ ถือว่าเป็นสุดยอด ลูกศิษย์คนหนึ่งเพราะว่าการเกิดวงดนตรีวงนี้ได้เนี่ยนะครับใช้เวลาสั้นมากสองวัน ซึ่งเขาไปเฟ้นตัวไปพยายามติดต่ออะไรต่อมีอะไรแล้วก็รับผิดชอบดีมากก็คือ กำลังฝึกสอนอยู่นะครับที่โรงเรียนมัธยมสังคีตที่ โรงดอนเมืองก็ออกจากที่ฝึกสอนมาเพื่อที่จะมา ประกอบเครื่องดนตรีให้ได้ครบวงนะครับแล้วก็เลยต้องขอบคุณยาวๆตอนนี้นะครับกิติศักดิ์ปานงามครับหรือต้น ชิงครับ ชิงคือคุณนันทพลบุญเพิ่มครับ หรือคุณบอยนะฮะซึ่งก็เป็นทายาทของครูไพบูลย์นะครับ เอ่อเป็นครูใหญ่ทางด้านปี่พาทย์คนหนึ่งของจังหวัดลพบุรีท่านถึงแก่กรรมไปเมื่อ ไม่นานมานี้นะครับห้าปีมานี้นะครับ ชื่อเสียงของการประชันวงปี่พาทย์ในลพบุรีนั้นเกิดขึ้นได้เพราะว่าคุณพ่อนะครับแล้วก็ คนที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างครูปื๊ดหรือครูสุพจน์โตสง่านะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่ผลักดันให้เกิดบรรยากาศว่าลพบุรีจะเป็นศูนย์กลางอีกแห่งหนึ่งของ การประชันวงปี่พาทย์นะครับที่วัดป่านะครับอีกคนหนึ่งครับกลับครับคุณสมบัติภูลเอี่ยมครับ ร้อง เรียนอยู่ที่คณะครุศาสตร์จุฬาในโครงการช้างเผือกเช่นกันนะครับแล้วก็ เคยได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเยาวชนดนตรี สมัยที่อยู่โรงเรียนกนสูตรนะครับตอนนี้กำลังเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนมัธยมสังคีตอาจารย์นพพรเพลิดแล้วครับ วงดนตรีวงนี้ใช้ชื่อศิษย์ไพบูลย์บุญเพิ่มนะครับ ใช้ที่อยู่ว่าเป็นบ้านโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเพลงโหมโรงไอยเรศครับ
สอนทอง